ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องสมพงษ์สตอรี่ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Yamaha Rider Club ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นโชว์รูมขายบิ๊กไบค์ Yamaha โดยเฉพาะนะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมตัวเป็นๆของ All New YZF-R7 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ โดย YZF-R7 เปิดตัวมา สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งสีที่ผมจะพามาชมนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีกสีนะครับก็คือสีดำยังมาไม่ถึงโชว์รูมนะครับ โดยทางเซลล์ของ Yamaha Rider Club นะครับ แจ้งว่าถ้าจองภายใน สองร้อย ท่านแรกนะครับ จะได้ Gift Voucher สองหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็มีดอกเบี้ย สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามผมมาว่าตอนเปิดตัวครั้งแรกนะครับ Yamaha แจ้งว่าดาว เจ็ดพันเก้าร้อย ออกรถได้เลยนะครับ ผมก็เลยสอบถามทางเซลล์นะครับ ก็จะได้ความดังนี้นะครับ Yamaha YZF-R7 ราคา สามแสนสามามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวต่ำสุดก็คือ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าหัก gift voucher ไป สองหมื่นหกพัน ก็จะเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย พอดีนะครับ นั่นก็คือวันรับรถ ถ้าใครเลือกโปรโมชั่นนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทออกรถได้เลยนะครับ โดย Yamaha Rider Club นะครับ แจ้งว่าจะให้ผ่อนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ งวด สามสิบหก งวด สี่สิบแปด งวด แล้วก็ หกสิบ งวดนะครับ โดยผ่อนต่องวดต่ำสุดนะครับ หกพันแปดสิบเก้า บาท ซึ่งตารางผ่อนดาวก็เป็นดังต่อไปนี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการจองรถนะครับ โดยเซลล์แจ้งว่าถ้าตัดสินใจจะจองรถแล้วนะครับ ก็จะต้องสแกน คิว อาร์ Code จากเซลล์นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลก็จะส่งต่อมาให้ Yamaha Rider Club ที่เซลล์ทำงานอยู่นะครับ หลังจากนั้นเซลล์ก็จะส่งต่อข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้ทางไฟแนนซ์ก็คือบริษัทอยุธยา Capital Auto Leasing นะครับ ที่นี้นะครับหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกรับรถได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ